เดียวใจดี หากพ่อแม่เตือนก็มีไผเกี่ยว ตัวคนเดียวจะแต่งตึงยองลองดูลองมองแล้วตรงนี้ข้างใน
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับแอนอรดีและอรดีแบนด์
มาก่อนเลยประเดิมเลย
ยาทางชัยภูมินี่ล่ะมาให้กำลังใจตลอดนะขอบคุณหลายๆจ้า
ครับผม พี่น้องชัยภูมิน่ารักนะฮะ
จริงๆภาษาชัยภูมิกับภาษาบ้านเนี่ยนี่บอกคือกันเลยเด้
กันเลยบอก
แม่นบ่
อะไรนะใครคะ
ใคร
อ๋อพี่บอยมือกีตาร์
พี่บอยมือกีตาร์จากอุดรธานี พี่บอยฮะคนนี้เลย
อันนี้ชื่อบอยค่ะ
อันนี้บอก
ใครฮะ
บอยใส
อ๋อพี่โอมผมเล่นผิดนะโอม
อันนี้พี่โอมนะนี่พี่โอม
อ๋อนี่พี่โอ
ไอออกมาทางไหนผมมาพอท่านเหรอครับ
อ๋อ
อุ้ย
โอ้ยตัวเองอย่าเล่นตัวได้ไหม
มันเห็นมืดอยู่อ๋อ
เขาเป็นใครทำไมไปหอมเขา
ของแถมวันนี้ มีข้อแลกเปลี่ยน
ครับ
ที่พาออกมาให้เจอในวันที่ 26 ต้องไปปิดวงนะ
เอา
ต้องไปหรือเปล่าเขาคุณแม่ เมารถค่ะ พูดตอนเมาหรือเปล่าเนี่ยตกลงกันตอนเมาหรือเปล่าเนี่ย
อีหลีอีหลี
เอาบอกให้คุณจะนอนนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมน้องผู้กันนะครับ วันนี้มาเป็นแอดมินครับผม
แอดมินเพจมาครับนี่ แอดมินเพจ
มาทำหน้าที่เป็นแอดมินเพจครับ
ก็ว่าน้องคู่กันเนี่ย
วันหยุดก็ต้องทำมาหากินช่วยกันมันเป็นธรรมดา กลับไปถ่ายต่อนะคะ
น้องเขาทำงานดีน้องคนนี้อ่ะ
ธรรมดาละหาเพื่อนเพื่อนเลยลูกหาเงินข่าวเพื่อนเพื่อน
จะสิละเพราะอะไรมีแห้งเนาะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณรางวัลน้ำใจจากคุณแม่ด้วยนะคะวันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราอรดีแบนด์แอนอรดีค่ะวงเล็กๆของแอนเองครอบครัวเล็กๆของแอนเองนะคะมีสมาชิกกันอยู่เท่าที่เห็นเลยนะคะ
ไปพอถึงแล้วนี่ ครับผม
ครับผม
อาจารย์นักดนตรีด้านหลังนะคะ
ครับผม
โอเคนี่ยังโสดค่ะโสดกันทุกคนเลย
โสดนะฮะ
ใช่ใช่ยิ้มแย้มแจ่มใส
ยิ้ม
พวกเราเดินทางกันมา
ยิ้มยิ้ม ผู้ใดบ่ยิ้มปากใส่หัวเราด้วยนี่
เขายิ้มอยู่เขายิ้มอยู่
ยิ้มหน่อยสดใสหน่อย
เดินทางมาจากชลบุรี
ใช่แล้วครับผม
ครับผม
แล้วก็ด้านนี้คุณครูกอ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้เป็นอาจารย์คุณครูหน่อยค่ะอยู่
ครับผม
ทางอุดรธานี
แม่ครับ
สิเดินสายไปน้องตลอดแล้วก็น้องเวฟนภพร
จะแม่นห้องคักห้องแน่เนาะ
ก็แตกต่างกันครับแต่ว่า แตกต่างกันอยู่ดิ
มันเกิดประมาณเนี่ยมันก็รอเหรอเว้ย เกิดโดนเผาแล้วมันก็สิผู้ให้ไปหนาได้คน
ค่ะ
ครับผม
วันนี้คงไม่มีอะไรมาฝากนอกจากความสนุกสนานแล้วก็มาร่วมบุญด้วยกัน
ใช่ครับ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆกับแอนอรดีค่ะ
รวมสุขความสุขกันต่อในช่วงนี้ กับศิลปินนางเอกสาวจากเมืองขอนแก่น
มาแล้ว ตัวแม่ แม่เป้ง สี่สาวดาวยั่ว
ยั่วอารมณ์ได้ดีทีเดียว
ยั่วโมโห
มีแต่ตัวแม่เท่านั้นครับผม
หมอลำกันก่อนในช่วงแรกค่ะ ให้เฮ็ดหยังก็ได้ ให้เฮ็ดหยังก็ได้ หากพี่สายบ่ใจ ให้จับแค่กะบอก โอ้ยจับเสื้อพงเสื้อเหลืองจับผู้เฮาน้องบ่ยาน
ตอดคอเลย
จับแม่งอดน้องบอกกลัว และใส่ไปตายมัวมัว น้องมัวมัว น้องฮักพี่บ่มีที่เหลือ ใส่ ไปปีนหลังคา
เออ ตกลงมาจะเหยียบข้อหักไป
พยานจักหน่อยเลย
ส่งตัวแทนไปเลยบ่
เอาไปดิล่ะ
ดอกดาวเดือนนางทำได้
เพิ่นเป่าเหล็กซื่อๆเลย
ดอกดาวเดือน โอ้ยจะเป็นมักย่องเนาะ
ตกลงไปแล้วเฮ็ดไง
นางทำได้
เสียบรสตาในช่วงแรกเนี่ยฮะ ขอลองฝากพี่น้องด้านหน้าเวทีในช่วงนี้
คนเขาเลือว่าพี่คือยอดเสียนผู้หญิง